สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของนิรันดร์เกมเมอร์ Channel นะคะ ในรอบนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนอะไปรับของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ แจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้น ให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะทุกคนให้ทุกคนกดล็อกอินประจำวันได้เลยค่ะ อาจจะ lag นิดนึงนะคะ พอดีว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ค่ะ แล้วทุกคนสามารถกดดูอีเวนต์ได้เลยค่ะ ในรอบนี้นะคะทุกคนจะมีแค่ quest เดียว ก็คือทุกคนอ่ะต้องหมุน spin นะคะทุกคน จนกว่าจะได้ ยู จี ซี ยู จี ซี ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนอ่ะสามารถสุ่มได้แค่วันละสิบครั้งเท่านั้น แล้วจะใช้เงินทั้งหมด ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน ขึ้นไปนะคะทุกคน เรียงลงไปนะคะ ทุกคนก็สามารถหมุนแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าทุกคนตังค์หมดนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถมาเก็บได้จากกล่อง หรือทำคาเฟ่นั่นเอง หรือจะยืน เอ เอฟ เค ก็ได้ค่ะ ก่อนจะไปนะคะทุกคนก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ